รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ลงพื้นที่ครับตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามในจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้กว่า สองร้อย เตียง ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราศูนย์บางคล้านะครับศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมกับปลัดกระทรวงและผู้บริหารก็ลงพื้นที่ครับเพื่อไปติดตามความคืบหน้าการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์บางคล้าโดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับคณะให้การต้อนรับครับ สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ก็มีการเตรียมโรงพยาบาลสนามไว้จำนวน สองร้อย เตียง ซึ่งการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหนักครับโดยทางโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยเองจะสามารถรับผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหลักและก็ยังมีโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยทหารพัฒนาอำเภอพนมสารคามรองรับอีกหนึ่งแห่ง นอกจากการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ก็ยังให้การอนุเคราะห์อาคารบางปะกงปาร์คซึ่งเป็น local quarantine สำหรับการกักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงสูงสามารถรองรับได้ สามสิบห้า ห้องครับ นอกจากนี้ก็ยังมี local quarantine ที่ศูนย์ฝึกอบรมโรงไฟฟ้าบางปะกงและโรงแรมแกรนด์รอยัลพลาซ่าอีกสองแห่งที่สามารถรองรับสำหรับกักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงสูงทั้งโรงพยาบาลสนามและ local quarantine ที่มีอยู่ก็มีศักยภาพแล้วก็เพียงพออยู่นะครับในการที่จะรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็ได้บอกว่าทางกระทรวงประสานความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยโดยทางกระทรวงครับเป็นกองหนุนที่พร้อมในการทำงานทุกจังหวัดก็เพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า ระลอก สามครั้งนี้และจะขยายให้มากขึ้นมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เตียงทั่วประเทศครับ